ใครทำประกันโควิดกับบริษัทที่ปิดกิจการและอยากได้เงินคืนฟังทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับประชาชาติ In Brief ฟังข่าวเล่าครบจบที่เดียว อี พี เก้า เผยขั้นตอนยื่นขอเงินคืนจากกองทุนประกันวินาศภัยสำหรับผู้ที่ทำประกันโควิดกับอาคเนย์และไทยประกันภัย กระทรวงการคลังมีคำสั่งเพิกถอนธุรกิจประกันวินาศภัยของอาคเนย์ประกันภัยและไทยประกันภัยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชน มีการแต่งตั้งให้กองทุนประกันวินาศภัยนำเงินมาจ่ายเคลมและคืนเบี้ยประกันให้กับลูกค้าทั้งสองบริษัท ตอนนี้กองทุนมีสภาพคล่อง ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งอาจต้องหาแหล่งเงินทุนเพิ่มผ่านการกู้ยืมเงินหรือออกตราสารการเงินและรวบรวมทรัพย์สินของทั้งสองบริษัทไปขาย จากนั้นทางกองทุนจะนำเงินมาให้ความช่วยเหลือลูกค้าประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบล้านกว่าราย แบ่งเป็นลูกค้าอาคเนย์ประกันภัย แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสอง ราย และลูกค้าไทยประกันภัย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย ลูกค้าประกันของทั้งสองบริษัทกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนคน หากติดโควิดแล้วให้ยื่นขอรับชำระหนี้หรือยื่นเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากกองทุนแต่หากยังไม่ติดโควิดและประกันยังมีผลบังคับใช้อยู่ให้ขอรับคืนเบี้ยประกันภัยที่เหลือจากกองทุนหรือนำเบี้ยประกันภัยที่จะได้รับคืนไปใช้แทนเงินสดในการเลือกซื้อประกันภัยจากบริษัทประกันที่เข้าร่วมโครงการลูกค้าประกันสามารถติดต่อสอบถามได้จากเบอร์และช่องทางเหล่านี้ ในสถานการณ์โรคระบาดครั้งใหญ่ผู้คนล้มป่วยจำนวนมหาศาลยากที่จะคาดการณ์จุดสิ้นสุดของความเสียหายบริษัทประกันขาดทุนไม่มีเงินจ่ายจึงต้องไปจบที่ปิดกิจการแล้วโยกภาระการจ่ายเยียวยาให้เป็นพันธะของกองทุนประกันวินาศภัย